สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้ช่องนำโชคนำโชคนะครับได้พาเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะเพื่อนๆทุกท่านนะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อ่าพากันพามา อ่า กราบไหว้ ขอพร อ่าที่วัด อ่าหนองแฟบตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับผม อ่า วัดวัดนี้ก็เป็นวัด ที่มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งนะครับนะ อ่าซึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่เขามากราบไหว้สักการะกันนี้ก็คือ องค์ กุมารไอ้ไข่นะครับ มีคนถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านไปแล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้เนาะแล้วก็หลายท่านหลายคน มา ถวาย ของให้แก่ไอ้ไข่กันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปจุดธูป อ่านะครับนะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วแผ่นทองแล้ว เดี๋ยวมาจุดธูป กราบไหว้ องค์กุมารไอ้ไข่กันนะครับ นี่คนก็มากันเยอะเลยนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย คนเขาถูก ลอตเตอรี่กันเยอะเลย นะครับนะ เดี๋ยวเรามีการจุดธูปตัวเลขกันด้วยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ส่วนข้างหลังนั่นก็คือเป็นชั้นที่วางของ ผู้คนที่มาแก้บน อ่าเนี่ยครับผมตัวเลข เริ่มออกมาแล้วนะครับ เริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหน ที่วัด หนองแฟบนี้นะครับ ผู้คนก็เริ่มไหลหลั่งไหลกันมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตัวต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวพาชม รอบๆบริเวณ ศาล กุมารไอ้ไข่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผู้คนนำของมาถวาย นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็มีตุ๊กตาทหาร มีชุดทหารเด็กนะครับเนาะ เยอะเลยมีพวกของเล่นมีรถมี ปืนของเล่นเด็กนะครับ เขาจะ ปล่อยขายตรงหน้าวัด ให้เราเอามาสักการะบูชาเอามา แก้บนนะครับเนาะหลายๆคนเขาก็มาแก้บนกัน นี่ก็คือชั้นตรงที่เขามาแก้บนนะครับ อองค์กุมารไข่นี่ถ้าเขาจะ มีป้ายเขียนบอกอยู่ว่า แก้บนอะไรเขาชอบอะไรนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันมี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มีกล้วยน้ำแดง ไข่สุกไข่ดิบนะครับเนาะ นี่ครับ ตุ๊กตาทหาร แล้วก็ของเล่นนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับชุดทหารนะครับชุดทหารเด็ก เยอะเลยนะครับ อ่า นี่ก็คือ กล่องประทัดนะครับกล่องประทัด อย่างกล่องเล็กด้านบนเนี่ยก็คือ อ่าหนึ่งพันนัดนะครับ นี่ครับหนึ่งพันนัด อ่าเขาก็ไม่ได้จุดครับแต่ซื้อมา ถวาย อ่าเพราะว่าจุดไม่ได้เนาะ เสียงดัง อ่าส่วนกล่องใหญ่เนี่ยครับส่วนกล่องใหญ่เนี่ย อ่าหนึ่งหมื่นนัดครับ อันนี้ก็คือ ผู้คน บรรดา ผู้คนที่ถูกนะครับเขานำมาถวายนี่ครับ มีไข่ ต้มน้ำแดง ไข่ดิบกล้วยนะครับ นี่ก็มี
ไข่ต้มมาแก้บนเหรอ
นี่คือของที่เขามา
หรือเปล่า
พี่ผู้หญิง
ถวายมาแก้บนกันนะครับคนถูกเยอะครับ
มาแก้บนคนหนึ่งออกไปแล้ว
วัดนี้นะครับเชิญชวนเพื่อนๆเลยนะครับ มีถวายไก่ อ่านี่ครับ นะครับตัวหนังสือแดงๆข้างล่างนะครับเคล็ดลับนะครับบูชาไอ้ไข่ ชอบกล้วยแล้วก็ไข่ต้มนะครับ จัดไปเลยนะครับ งวดหน้านี้ถ้าใครเห็นตัวเลขอยู่ในนี้แล้วก็ ถ้าถูกนะครับ ก็ เชิญไป กราบไหว้ขอพร ได้เลยนะครับเนาะ ที่วัด หนองแฟบนะครับเนาะ ชลบุรีนะครับนี่ครับตัวเลขออกมาครบแล้วทั้งสามตัวนะครับผม ชัดๆเลยนะครับ งวดหน้านี้มันจะ วันนี้มันจะเป็นตัวเลขตัวนี้หรือเปล่านะครับเนาะ
พี่ยุทธอยาก
อันนี้คือตัวเลขของหวยไทยนะครับเนาะ จะมาเป็นตัวเลข ของฮานอยวันนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเย็นรู้ผล ดูสถานที่รอบๆครับผม โอ้สวยงามมากครับ สำหรับคลิป คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม